นอน
เมื่อกี้ว่าจะไปนะครับ แต่ น้องพลอยเนี่ย นอนไม่ลุกเลยครับ
อากาศมันก็ธรรมดาครับเพราะว่า
อาการก็หนักอยู่นะฮะ
ผมอยู่ในใสเลยครับพ่อยนะครับเลี้ยงมาแต่น้อยครับ
พอดีไม้กันสั่นแบตหมดนะท่านผู้ชม
ว่าเป็นบ่สบาย ใจ
ว่าจะเอาไปชาร์จแต่ว่า
แม่ เลยครับตั้งแต่ผมเลี้ยงมา
นั่งเป็นเพื่อนพ่อลือนะ
นักครับเลย
นั่งไปนั่งมาน้องพลอยหนักเลย หนักใหญ่นะครับทีนี้ ค่อนข้างที่จะเจ็บเติบอยู่
แต่ว่าเป็นบ่สบายแห้ง
ถ้าเป็นแบบนี้กับช้างเด็กเนี่ยอาการหนักอยู่นะฮะ ตะลือก็เฝ้า ไม่ห่างเลยครับ หมอมาแล้วฮะ
หมอมาติหมอเขามาทางไหน
คุณ
หมอมาทางนี้ติ ครับ คุณหมอมาแล้วครับ
หมอมาแล้ว
คุณหมอมาแล้วลูก
คุณ เห็นแบบนี้น้ำตาไหลสงสารน้อง พ่อลือเครียดร้องไห้ด้วยเปล่า
ตอนนี้หมอมาแล้ว
เด้งปุ๊บมาปั๊บ
ครับผม
ความดื้อหายหมด
นอนหลับบ่หลับครับนอนอยู่ครับผม
เดินทางต่างจังหวัดไม่สะดวกดูแต่ขอให้น้องพลอยหายไวๆ ดูครับช้างเหงานี่ คนกะเหงาไก่กะเหงา
คนกะเหงาครับคนกะไห้
เหงาทุกอย่าง
บ่สบายครับผมเห็นลูกไข่กับห้องน้ำตาไหลคือกันแหละครับ
พ่อลือนี่พูดเสียงสั่นๆนะครับ แกไม่เคยเห็นช้างแกเป็นอย่างนี้เนี่ย
เคยเห็นเนาะ
ตั้งแต่ ไอ้พลอยเกิดมาไม่มีแบบนี้ครับ
แต่เกิดมานี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ดูนอนนิ่งนะท่านผู้ชม
โอ้ยหนักใจเลยเนาะ
หนักใจเลยฮะ
บ่หนักใจจะได้เนาะเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
เจ้าของก็หนักใจ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ คนก็บ่สบายนำช้างก็บ่สบายนำหมดนี่
คนก็ไม่สบายช้างก็ไม่สบาย
มานำเจ้าของอยู่ดอกมันเพราะว่าตอนนั้นบ่ทันเป็นแห้งนะหูไว้นะ หูไว้ก็เลยทันการในจังหน่อย หมอก็มาไวแน่แล้วสั่นเฮาไปเห็นเฮาสิให้โทรหาหมอติเนาะเฮาฮู้อาการดีว่าเฮามึงคักแล้ว มันบ่สนุกแน่นอนยังว่า ต้องให้หมอลงมาพี่เด้อจ้างอยู่พี่ได้
สงสารพลอยหายป่วยไวๆขอบคุณมากครับ เดอะแก๊งมีแต่ไม่ค่อยสบาย
นอนนอนนอนลูกนอนนอน
พ่อเข้าไปกล่อมแล้ว
ลุง มือมันแห้งว่ะ
มือมันแห้งแล้วกูว่ามือมันแห้งแล้ว
มันบ่มีน้ำ
เจ้าของช้างร้องไห้นะครับตอนนี้
มือมันแห้งเลย ตรงนี้น้ำมูกมันยัง
สังเกตดูผิวเต็มมือมันนำเลย บ่สิในความสังเกตของเฮาดอกนะ
แบบว่า มันมีน้ำออกนะ
เป็นหยังเนาะลูกเนาะจังไดจังได
หนูพลอยเป็นไงบ้างลูก FC ถาม นอนนิ่งฮะพลอย
ไปแล้ววะเข้าแล้ว
โอ้ยว่า โอ้หมอคือมาแล้วคือว่าท่านมาหอดเนาะ
ภาพเบลอครับ เอา ภาพเบลอเดี๋ยว
ผมขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ
แก้ไงนะเห็นเนาะ ภาพเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
ตายมือ
เบยยังมีอารมณ์มา
ยังไงลูก
<laughs> มาเล่นมุกนะฮะเดี๋ยว
เป็นไร ดีดีแรงเด้อ
เดินหาสัตว์ก่อนนะ สงสัยอยู่ใต้ต้นไม้ครับ ถ้าภาพ
มาครับผม มาเมืองอาการ
สวัสดีครับพี่น้อง
กลับแล้วฮะ
FC ครับวันนี้มาเบิ่งน้องพ้อยครับ พ้อยมะม่วงครับ พ้อย
กลับมาแล้ว
เป็นที่ละมูแล้วเก่ากับว่าเป็นหยังครับ
แต่ว่าไปไว้แค่เสาไปไว้
ขอให้พระคุ้มครอง
ตอนเที่ยงมาก
กันแจ้ง
ตามหมอแล้ว
ไม่เป็นไรก็นอนพอ
เอาน้ำผสมเกลือแร่ให้น้องกินนะฮะคือตอนนี้ปัญหาคือน้องไม่กินอะไรเลยครับ
มา ไว้ คนเบิ่งให้
น้องไม่กินอะไรเลยครับดูน้อง
ยังแล้วครับ
ได้แต่นอนอยู่ซื่อๆครับ
บ้านเตรียม
ไม่พูดไม่จาครับ
หาที่ จะ บ้านใหม่ น้องพ้อย
คน ช้างก็ไม่สบาย
มันก็บ่สบายครับผม
บ้านก็บ่ม่วน
เหงาหมดบ้านได้ครับนี่
ครับมาถึงก็
เหงาหมดบ้านเลยนะทีนี้
พ่อจะดูเขา
เรามาหน้า
คือบ่เบิดพัน ตายมึงซื่อๆครับ
บอกคุณหมอครับหมอกำลังมา
รับตาแป๊บๆอยู่
หลับตา หลับตาเป๊ะ
มันไปจะเลี้ยงมา2 ปีนี่บ่เคยเป็นหยังเลยมาลุง
บ่เคยมีเป็นได้ก็บ่เคยถึงขนาดนี้เสียบ่เคยล้มโตให้เห็น
อ๋อ
บ่เคยสิว่ามีล้มโต
เป็นจริงๆนะน้องพ้อยนี่บ่
อืม
ปกติเจ้าคิดมึงว่าเฮาไปงานสร้างเอาถึงขนาดง่วงน่ะไปอยู่ 7-8 มื้อบ่กล้าล้มโตนอน
อืม
มานี่เป็นนี่ล้มโตเลย
เคยเป็นจังซี่ดอกพ้อยนี่ย่างเบิดมือ
เบื้องต้นคิดเบื้องต้นน้องอาการคืออาการท้องเสียครับ
หรือว่า
โอ้แฟนคลับเริ่มมีแล้ว
พอลี่บ่ได้สังเกตบ่นี่พอลี่ตอนเช้าๆสังเกตฉี่เขา
สังเกตขี่ปกติดี
ปกติกำลังเป็นกำลังเป็น
กำลังเป็นใหม่
ไปก็หาวได้ละไปพุ่นก็หาวไปหมู่มัน
วัง ถามไอ้เจียวแล้วไอ้เจียวบอกกำลังลุกนอนน่ะประมาณได้ชั่วโมงนึง
เออเพราะว่าพอเรือไปพุ่นก็บ่ได้นี่ก็เนาะก็ไปแต่เช้าเนาะ
ได้ชั่วโมงหนึ่ง กำลังเป็นกำลังเป็น
เป็นน้ำเช้าเดี๋ยวนี้กำลังหูโตเนาะ
แล้วกำลังเขากำลังโทรบอกเรา
เออผมก็อยู่ข้างก็นอนแท้
แมน เออ
นั่นแหละนี่ครับคุณหมอมาแล้วครับผมนี่
คุณหมอมาแล้วครับ
มาแล้วครับ คุณหมอมาครับ มาแล้วครับหมอมาแล้ว
คุณหมอมาแล้ว
คุณหมอมาว่าจังได
อ้าว ภาพเบลอ เลยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ภาพเบลอเราต้องถอยออกมาไกลๆครับ
ครับผมว่ามันจะนอนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ครับโอเคครับคุณหมอบอกว่า
ช้างมันป่วย
ช้าง
อ๋อ
ครับผม
ถ้าปล่อยนอนแล้วเฝ้าดูอย่างเดียว
ครับครับครับ หรือว่า
คุณหมอว่าถ้าช้างนอนแล้ว
การออกจากไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ให้เขาสบายตัวตามที่คุณหมอบอกครับเดี๋ยว
คุณหมอว่า
อาการ
นะครับอย่ากลัวช้าง เดี๋ยวเราต้อง ออกจากไลฟ์สดแล้วนะฮะ ต้องให้เขาพักผ่อนเยอะๆคุณหมอ นอนเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติครับขอบคุณมาก FC ที่รับชมครับผม สวัสดีครับ